สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร สำหรับในตอนนี้จะเป็น ตอนที่เรียกว่าเรื่องราวของดาวตรีวัย เชิญผู้ที่สนใจทางด้านโหราศาสตร์ติดตามกันได้เลยนะครับ ตลอดช่วงอายุของคนเราโดยปกติก็มีระยะเวลาหลายสิบปี ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาชีวิตนี้แต่ละคนก็จะมีครรลองชีวิตที่แตกต่างกันไปทั้งสุขและทุกข์ประสบกับความสบายและความทุกข์ยากลำบากแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในครรลองชีวิตของแต่ละบุคคลนั้น จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดของชีวิต ช่วงเวลาใด ที่ครรลองชีวิต จะมีความรุ่งเรืองหรือช่วงเวลาใดครรลองชีวิตจะตกต่ำลง หรือที่ทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าช่วงใดวัยใดจะพบกับความวิวัฒน์ ช่วงวัยใดจะพบกับความวิบัตินั่นเอง เหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตในวัยข้างหน้า เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้อยากทราบอยู่เสมอ ในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยก็มีหลากหลายวิธีที่จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ ครรลองชีวิตของแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาหรือในช่วงวัยต่างๆเช่น วิธีแรกก็คือใช้ดาวพระเคราะห์ครองวัยไปตามลำดับของดาวพระเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากบนโลกทั้งเจ็ดดวง วิธีที่สองก็แบ่งช่วงวัยตามภพต่างๆร่วมกับดาวพระเคราะห์ที่สถิตในเรือนภพนั้นๆวิธีที่สามก็แบ่ง ช่วงชีวิตออกเป็นสามวัยหรือที่เรียกกันว่าตรีวัย นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ในวิธีต่างๆที่ใช้ในการพยากรณ์ครรลองชีวิตในแต่ละช่วงวัย วิธีที่โหรนำมาใช้กันแพร่หลายที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ตรีวัย ซึ่งจะเป็นวิธีที่จะนำมาถ่ายทอดให้ผู้ที่สนใจ โหราศาสตร์ไทยได้ทำการศึกษากันอย่างละเอียดในตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ลองมาดูเรื่องของความรู้พื้นฐานในเรื่องของตรีวัยกันก่อน คำว่าตรีวัยก็มีความหมายที่แปลตรงตัวแบบง่ายๆคือหมายถึงช่วงเวลาชีวิตสามช่วงวัย ซึ่งทางโหราศาสตร์ไทยจะแบ่งช่วงชีวิตของคนเราออกเป็นสามช่วงวัยด้วยกัน แต่ละช่วงวัยจะมีระยะเวลาเท่าๆกันคือช่วงละยี่สิบห้าปีนับเป็นช่วงอายุรวมเจ็ดสิบห้าปี ซึ่งตรีวัยทั้งสามช่วงก็จะประกอบไปด้วย ช่วงแรกเราเรียกว่าช่วงปฐมวัย หมายถึงช่วงเวลาวัยต้นของชีวิตตั้งแต่เจ้าชะตาถือกำเนิดจนถึงช่วงอายุเต็มยี่สิบห้าปี ช่วงที่สองก็จะเรียกว่าช่วงทุติยวัยหรือ มัชฌิมวัยหมายถึงช่วงเวลาวัยกลางของชีวิตเริ่มตั้งแต่หลังอายุครบ ยี่สิบห้า ปีจนถึงอายุเต็ม ห้าสิบ ปีบริบูรณ์ ช่วงที่สามก็คือตติยวัยหรือปัจฉิมวัย หมายถึงช่วงเวลาในวัยปลายของชีวิตซึ่งในปัจจุบันก็จะตรงกับที่ศัพท์ทางการแพทย์มักจะเรียกว่าเป็นวัยทองนั่นเองนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หลังอายุครบ ห้าสิบ ปีจนไปถึง เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ การเปลี่ยนช่วงวัยในระบบตรีวัยนั้นจะเห็นว่าก็มีการเปลี่ยนกันทุกๆ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งก็เป็นที่มาที่คนรุ่นโบราณ มักจะเตือนให้ บุตรหลานระมัดระวัง เมื่ออายุครบ ยี่สิบห้า ปีหรือที่เรียกกันว่าถึงวัยเบญจเพสแล้วนั่นเอง เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนจากปฐมวัยเข้าสู่มัชฌิมวัยและในอีก ยี่สิบห้า ปีถัดไปเมื่อจะเปลี่ยนจากช่วงมัชฌิมวัยเข้าสู่ปัจฉิมวัย การแบ่งช่วงวัยในระบบตรีวัย เราจะใช้หลักของการใช้ตนุเศษเป็นพื้นฐาน ในการกำหนดแต่ละช่วง ดังนั้นตอนนี้ท่านต้องทบทวนเรื่องราวของดาวตนุเศษให้เข้าใจให้แม่นยำเสียก่อนนะครับ โดยสามารถย้อนกลับไปทบทวนได้ที่รู้ไว้ก่อนไปพบโหรตอนที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นตอนที่ ได้ศึกษากันถึงการหาดาวตนุเศษนะครับ ขั้นตอนของการหา ตรีวัย ซึ่งการหาตรีวัยก็จะเริ่มต้นได้เมื่อท่านมีวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของเจ้าชะตานั้น และนำมาผูกดวงวางลัคนาและคำนวณหาดาวตนุเศษว่าเป็นดาวอะไรสถิตอยู่ที่ราศีไหนพบอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงนำมาเริ่มต้นการหาตรีวัย ก็มีขั้นตอนที่เป็นไปตามลำดับดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็เริ่มต้นวางภพตนุเกษตร ก็ ขอย้ำให้ท่านสังเกตนิดนึงนะครับว่าเราใช้คำว่าตนุเกษตรนะครับไม่ใช่ตนุเฉยๆหรือ ที่หมายถึงตนุลักษณ์ซึ่งเริ่มต้นที่ ตำแหน่งที่ลัคนาสถิตอยู่ จากดวงชะตาที่ท่านได้ผูกดวงวางลัคนาแล้วพร้อมกับหาตำแหน่งของตนุเศษในดวงชะตานั้น ถ้าดาวตนุเศษไปสถิตอยู่ที่ราศีอะไรก็จะตั้งราศีนั้นเป็นภพเริ่มต้นอันนี้จะแตกต่างจากตนุลักษณ์นะครับ ที่โหราศาสตร์ไทยจะเรียกภพเริ่มต้นนี้ว่าตนุเกษตรแล้วก็ไล่เลียงภพถัดไป เป็นกดุมภเกษตรตามด้วยสหัชชเกษตรไปจนถึงภพที่สิบสองก็คือวินาศเกษตรตามลำดับ เช่นเช่นเดียวกับภพต่างๆที่วางไปตามดวงชะตาปกติจากตำแหน่งที่ลัคนาสถิต มาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะสับสนได้ง่าย จากที่เคยศึกษาผ่านมาเราจะตั้งต้นภพตนุจากราศีที่ลัคนาสถิตอยู่แล้วไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงภพวินาศ การตั้งภพจากลัคนานี้แต่ละภพจะมีชื่อเรียกเต็มๆว่าเป็นตนุลักษณ์กระดุมพลักษณ์ไล่ไปจนถึงวินาศลักษณ์นั่นเอง ก็ขอให้ท่านทำความเข้าใจตรงนี้ให้กระจ่างก่อนนะครับว่ามีความแตกต่างกัน ในโหราศาสตร์ไทยการเริ่มต้นภพตนุทั้งสองรูปแบบคือแบบตนุลักษณ์และแบบตนุเกษตรนั้น ดาวพระเคราะห์ที่ทำหน้าที่ต่างๆในดวงชะตานอกจากจะต่อท้ายชื่อภพเรือนที่แตกต่างกันด้วยคำว่าลักษณ์และเกษตรแล้ว ก็จะเรียกกลุ่มดาวพระเคราะห์นี้เป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือเราเรียกว่ากลุ่มพระเคราะห์เรือนนอกก็หมายถึงดาวพระเคราะห์ที่ทำหน้าที่เจ้าเรือนภพต่างๆตามการตั้งต้นภพตนุ จากเรือนที่ลัคนาสถิตอยู่คือตามภพตนุลักษณ์ กลุ่มที่สองเราเรียกว่าดาวพระเคราะห์เรือนใน ก็หมายถึงดาวพระเคราะห์ที่ทำหน้าที่เจ้าเรือนภพต่างๆตามการตั้งต้นภพตนุ จากเรือนที่ดาวตนุเศษสถิตอยู่ก็คือ ว่ากันไปตามภพตนุเกษตร ต่อมาขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อท่านวางภพตนุเกษตรได้แล้วขั้นตอนที่สองก็กำหนด ดาวตามกฎของตรีวัย จากดวงชะตาที่ได้ตั้งภพตนุเกษตรเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถไล่เรียงภพต่างๆไปตามลำดับนะครับจากกระดุมพระเกษตรไปจนถึงวินาศเกษตรแล้วนำดาวพระเคราะห์เรือนในที่ได้นี้ไปวางตำแหน่งประจำแต่ละช่วงวัยตามกฎของดาวตรีวัยที่ซึ่งได้กำหนดเอาไว้ดังนี้นะครับ ในวัยต้นก็จะประกอบไปด้วยดาวที่ทำหน้าที่ตนุเกษตรกระดุมพระเกษตรและกัมมเกษตรตามลำดับ วัยกลางจะประกอบไปด้วยดาวที่ทำหน้าที่สหัชชเกษตรสุภเกษตรและลาภเกษตรตามลำดับ วัยปลายประกอบไปด้วยดาวที่ทำหน้าที่พันธุเกษตรปุตตะเกษตรและปัตตนิเกษตรตามลำดับ สุดท้ายจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเราเรียกว่าวัยเทียบซึ่งจะประกอบไปด้วยดาวที่ทำหน้าที่อริเกษตรมรณะเกษตรและวินาศเกษตร สิ่งสำคัญที่สุดคือท่านต้องไม่ลืม ว่าการใช้กฎตรีวัยนี้ ตั้งต้นจากดาวตนุเศษเท่านั้นและต้องใช้ดาวพระเคราะห์เรือนในคือดาวตนุเกษตรดาวกระดุมพระเกษตรเรียงไปจนถึงดาววินาศเกษตร มาประจำในตำแหน่งวัยต่างๆที่ได้กำหนดไว้ตามกฎของดาววัยนะครับซึ่งดาวพระเคราะห์นี้ก็จะทำหน้าที่ในแต่ละช่วงวัยที่กำหนดเอาไว้นั่นเอง ขั้นตอนที่สาม ก็แบ่งย่อยช่วงอายุตามกฎของตรีวัย การกำหนดให้ดาวเข้าไปอยู่ในแต่ละช่วงวัย ตามกฎของตรีวัยนั้น จะสังเกตเห็นว่ามีดาวพระเคราะห์ที่ถูกกำหนดให้อยู่ในแต่ละช่วงวัยสามดวงด้วยกัน และยังมีวัยเทียบเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ดังที่แสดงเอาไว้ในตารางนะครับ ในแต่ละช่วงวัยก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงย่อย โดยกำหนดให้แต่ละช่วงย่อยมีเวลาช่วงละแปดปีสี่เดือน ซึ่งรวมสามช่วงก็จะเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีพอดีนั่นเอง ถ้าพิจารณาจากตารางตั้งแต่เจ้าชะตาตกฟากมาจนถึงอายุแปดปีสี่เดือน เราก็จะมีดาวที่ทำหน้าที่ตนุเกษตรเป็นดาวเจ้าวัย รับหน้าที่ดูแลครรลองชีวิตในช่วงนั้น พออายุแปดปีสี่เดือนกับอีกหนึ่งวัน ดาวเจ้าวัยท่านก็จะเปลี่ยนเป็นดาวกระดุมพระเกษตร เป็นไปตามลำดับในตารางตรีวัยที่แสดงไว้ ขั้นตอนที่สี่ ก็เราจะพูดกันถึง วัยเทียบ ซึ่งหากท่านสังเกตก็จะเห็นว่าช่องวัยเทียบนั้นประกอบไปด้วยทุสถานภพทั้งสิ้น คือมาจากภพอลิ ภพมรณะ และภพวินาศ จุดประสงค์ที่โบราณอาจารย์ท่านกำหนดให้มีวัยเทียบเอาไว้ ก็เพื่อใช้เป็นตัวเปรียบเทียบกับดาวที่ครองวัยอยู่แต่ละวัย ว่า มีส่วนที่ช่วงวัยนั้นจะมีโทษต่อเจ้าชะตาด้วยหรือไม่ โดยจะทำการพิจารณา จากดาวที่ครองวัยอยู่แต่ละวัย ว่าเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนทุสถานภพใดบ้าง ถ้าตรงดาวที่ครองทุสถานภพนั้นอยู่ ก็จะแทรกโทษของภพเรือนนั้น มาให้เจ้าชะตาในช่วงวัยนั้นด้วย เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็จะขอนำดวงชะตาตัวอย่าง มาให้ท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย ได้ทำการศึกษาในเรื่องของดาวตรีวัยให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยเป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาที ซึ่งจากตัวอย่างเมื่อเราผูกดวงวางลัคนาแล้ว หาดาวตนุเศษก็จะได้ดาวเสาร์เป็นดาวตนุเศษสถิตอยู่ที่ ราศีกุมซึ่งมี ราหูเป็นเจ้าเรือน เราก็นำเอา ดาวต่างๆนะครับ มาใส่ในตารางตรีวัยก็จะได้ตารางตรีวัยตามที่ ยกตัวอย่าง ขึ้นมาให้ดูนะครับ ซึ่งจากตารางตรีวัยเราก็เห็นว่าในวัยต้นก็จะไล่เรียงไปว่ามี ราหู พฤหัสบดีและดาวอังคาร วัยกลางก็จะมีดาวอังคาร ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี ส่วนวัยปลายก็จะมีดาวศุกร์ดาวพุธและพระอาทิตย์ ส่วนในวัยเทียบก็จะมีพระจันทร์ ดาวพุธ และดาวเสาร์ตามลำดับนะครับ ซึ่งจากตารางท่านก็จะเห็น ชัดเจนนะครับว่า ในแต่ละวัยมีดาวอะไรที่เป็นเรียกว่าครองเป็นเจ้าวัย อยู่นะครับ จากขั้นตอนต่างๆทั้งหมดจนมาถึงตารางตรีวัยที่ได้ดาวเจ้าวัยตามช่วงวัยต่างๆมา ก็ยังคงเป็นเพียงเบื้องต้นของตรีวัยเท่านั้น เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือ การนำเอาเรื่องของตรีวัยไปใช้ในการพยากรณ์ ดวงชะตานั่นเองซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้สนใจ ในโหราศาสตร์ไทย สามารถติดตามศึกษาเพิ่มเติมได้ในตอนต่อต่อไปนะครับ ในการพยากรณ์เรื่องราวเกี่ยวกับตรีวัยนี้บางตำรานะครับก็จะมีการ ใช้วิธีที่แตกต่างออกไปจากการที่ใช้ดาวตนุเศษเลยก็คือ หันไปใช้ดาวตนุลักษ์แทนโดยตรงและตั้งตารางตรีวัย โดยใช้ดาวตนุลักษ์เป็นตัวเริ่มต้นส่วนหลักการอื่นๆก็จะเหมือนกันกับวิธีที่ใช้ดาวตนุเศษเริ่มต้น การที่จะนำระบบตรีวัยมาร่วมใช้ในการพยากรณ์นั้น เมื่อมีทั้งการตั้งต้นโดยระบบที่ใช้ตนุเศษตามที่ได้ นำเสนอท่านมาแล้ว แล้วก็ยังมีการตั้งต้นจากดาวตนุลักษ์ สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยแล้วท่านจะต้องเข้าใจในพื้นฐานที่สำคัญก่อนว่า ท่านจะเลือกใช้ระบบตรีวัยแบบไหนก็ให้ดำเนินการใช้แบบนั้นไปเพียงแบบเดียว อย่านำทั้งสองระบบมาผสมปนเปกันแล้วพยากรณ์ออกมาเป็นอันขาดเพราะจะทำให้ท่านเกิดการผิดพลาด ในการพยากรณ์ได้โดยง่าย สำหรับในตอนนี้และตอนถัดๆไปที่จะกล่าวถึงเรื่องราวของดาวตรีวัยนั้น ในที่นี้นะครับก็จะใช้เพียงเรื่องดาวตรีวัยในระบบที่ตั้งวัยจากดาวตนุเศษเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่สนใจติดตามเพื่อศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ ตรงกันเสียก่อนนะครับ สำหรับในตอนต่อไป ก็จะเป็นเรื่องราวทางโหราศาสตร์ไทยเรื่องอะไร ท่านที่สนใจ ในโหราศาสตร์ไทย สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ